ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
เอาละค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานมื้อนี้ได้ผัดเผ็ดเป็ดนะคะ ไปร้านอาหารเพิ่นมาเนาะก็ได้สั่งเพิ่นมาเนาะค่ะ แล้วก็ กินนำกันกับผัวนะคะ ตอนนี้แฟนก็กำลังกินอยู่เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างทุกคน แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันนะคะมื้อนี้ถึงเวลาแล้วเนาะค่ะ วันจันทร์มาจั่งซี้ก็สิได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อกินข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ มาเด้อพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ได้อาหารคือจั่งบอกไว้เมื่อกี้นั่นล่ะค่ะ กินพอได้ มีแฮงไปเฮ็ดงานหมู่เจ้าบ่ต้องคิดหยังหลาย <laughs> นะคะ ข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ สั่วสิหากินได้หมู่เจ้าเอ้ยนี่ก็คือผัดเผ็ดพริกแกงใต้เนาะค่ะ แซ่บๆ ถึงเครื่องรสชาติเข้มข้นขนาด ตักข้าวถ้วยนี้ก็พอดีเป๊ะเลยนะคะ อีกบ่กี่ อีกชั่วโมงกว่าๆสาวสว่างก็ต้องไปเฮ็ดงานแล้วหมู่เจ้า กลับขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งล่ะค่ะหมู่เจ้าเอ้ยเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะก็ต้องฟ้าวแล่นนำเวลานะคะ ไหนสิเรื่องครอบครัวอีกอะ เฮ็ดไปนะคะทุกคน เฮามีหน้าที่รับผิดชอบก็รับผิดชอบไป มาค่ะแซ่บๆนำกัน แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจเนาะค่ะสำหรับจาก PFC ทุกคนเลยนะคะ บ่ว่าสิเอาอิหยังลงให้เบิ่งเนาะค่ะก็เบิ่งซอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา สาวสว่างก็ดีใจปลื้มนะคะปลาบปลื้มมากเลย ที่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะคอยมาเป็นกำลังใจให้เรื่อยๆเนาะค่ะ เพิ่นเทิงเพิ่นเฮ็ดงานไปพร้อมบางคนนะคะก็น่ารักอีหลี อันเปิดคลิปเบิ่งอยู่เดี๋ยวว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะถึงขนาดเฮ็ดงานอยู่ก็เปิดเบิ่งเด้อจ้ะเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ดีใจนะคะทุกคนค่ะนี่ล่ะคือการที่ ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะเพิ่นมาบอกให้เราเนาะ ได้รับรู้เนาะว่าเพิ่นติดตามเราอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่เฮ็ดช่องคือจั่งสาวสว่างนี่ก็ดีใจอีหลีเด้ค่ะ เฮ็ดแชนแนลออกมาแล้วก็มีคนเบิ่งอยู่เนาะนะคะ นั่นล่ะ คือความจริงใจเนาะค่ะ ให้กันและกัน โอ้ ดีใจ ดีใจนะคะทุกคน ช่วงนี้เว้าคักๆโลด มันก็มีหลายเรื่องหลายราวอีหลี หลายเรื่องจนแบบว่าสาวสว่างก็บ่รู้จักสิเริ่มต้นเรื่องใดแหน่ มันมีทั้งเข้ามาใหม่พร้อม แล้วก็ทั้งเรื่องเก่าๆพร้อมนะคะ ผสมผสานในชีวิตของเฮาแต่ละมื้อนี่เนาะค่ะ สู้กันไปเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ทางเมืองนอกก็ดี อดทนนะคะ แซ่บขนาดพี่น้อง ต่างฝ่ายหาเงินซอยกันเนาะ ผู้ใดมีหนี้มีสินก็ไปปลดล็อกซอยกัน ถ้าเป็นพี่เป็นน้องกันจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ทางสาวสว่างช่วงนี้ก็หนี้สินมันบ่มีอยู่ก็จริง แต่ว่าหากต้องได้เสียค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นหลายกว่าปกตินะคะทุกคน เฮือนซานลานแป้นก็บ่ทันได้แล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จักปีใดมื้อใดดอกนะคะ จั่งสิแล้วเรียบร้อย เพราะว่าก็ปล่อยมันโล่งไว้จั่งซี้ล่ะ เพียงแค่ว่าดีอย่างหนึ่งคือหลังคาอิหยังก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งภายในก็เป็นบางอย่าง แล้วก็พื้นยังต้องได้เปลี่ยนพื้นอีกหมู่เจ้า หลายอย่างแฮง เพราะว่าพื้นปูนทางใต้มันบ่มีเนาะค่ะ อยู่ห้องโถงใหญ่ตั้งแต่เก่าแต่กี้ของเขาเนาะค่ะ ตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่สมัยพ่อแม่เขาสร้างใหม่ๆเนาะค่ะ ของเฮือนแฟนนี่ก็คือ เขาต้องแค่ปูทรายแดง ถ้าผู้ใดมาอยู่โดนเนาะค่ะ เพิ่นก็สิรู้จักคำว่า อันพื้นทรายแดงน่ะ แค่ปูไว้ซื่อๆ แล้วก็เอาไม้ทับๆๆ บ่คือซั้นก็มีแค่อัน เขาเอิ้นหยังก็ แผ่นซีเมนต์ทับๆๆ ไว้ซื่อๆ บาดนี้น้ำมันสิซึมนะคะ เข้าฝาผนังเฮือน เวลาเฮาสิเอาพวกกระดาษบ่หรือพวกวอลเปเปอร์น่ะเนาะค่ะ พวกกระดาษแบบอย่างดีเลยน่ะ มาทาบเพื่อสิลงสีบ้านนั่นเอง มันเฮ็ดบ่ได้ น้ำซึมเข้ามันก็ลอกก็แทะออกเบิดหมู่เจ้า นี่ล่ะเปื่อยเบิด เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่งสาวสว่างสิถ่ายให้เบิ่งนะว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ ให้มีเวลาก่อน เพราะว่าอยู่ห้องนั้นก็คือเคลียร์ของไปเก็บไว้ในนั้นเบิดนะคะ อาจจะฮกเฮี้ยนแหน่จักหน่อย เพราะหยัง เพราะว่าสาวสว่างคิดว่ามันก็บ่เป็นหยังดอก เฮือนก็เฮือนเฮานะคะ บางอย่างนี่มันก็ต้องตามยถาชีวิตของเฮาค่ะ ที่ใช้อยู่ทางนี้แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกๆเรื่อง สาวสว่างบ่มีคำว่าเก็บ บ่มีคำว่าอำดอกกับการที่ใช้อยู่ทางนี้นะคะ ฮกก็คือว่าฮก บ่สะอาดก็คือบ่สะอาดจั่งซั้นโลด เพราะหยัง ช่วงในระยะเวลาที่สาวสว่างใช้อยู่นี่ก็คือเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วก็เอาเวลาหนึ่งก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็มาให้พี่ๆน้องๆได้ติดตามศึกษาเรื่องชีวิตนี่แหละค่ะนะคะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สาวสว่างต้องยึดเป็นอันดับแรกเลย บ่คือซั้นแล้ว มันก็สิเป็นคือจั่งช่วงหลายปีก่อนมานี้นะคะ ว่าทั้งต้องได้ผ่าตัดนู่นนี่นั่นนะคะ เขาเอิ้นว่าเจ็บป่วยมาอาการมันสะสม บาดมันไปสะสมไปโดน เฮาก็ต้องได้แถออกเบิดในร่างกายเฮาสิคนค่ะ ตอนนี้ซีกนี้นะคะ ซีกนี้คือผ่าตัดแล้วนะ เข่าแล้วก็แขนศอกนะคะ ผ่าเรียบร้อยแล้ว นี่คือความที่สาวสว่างอยากจะบอกให้ทุกคนฟังเนาะค่ะ ว่าจั่งใดก็ตามเอาใจใส่ในเรื่องสุขภาพร่างกายของเฮาบ้าง บ่แม่นว่าทันใดทันปล่อยมันปะไปแบบว่าจั่งใดล่ะ ปล่อยปละละเลยไปเลย บ่แม่นเด้ค่ะ จั่งใดก็ตาม การอยู่ การกิน การนอน การพักผ่อนของเฮาก็ยังสำคัญอยู่คือเก่านะคะ ให้เบิ่งดีๆนะ เพราะว่าผู้อื่นเบิ่งโตเฮาบ่ได้ คือจั่งโตเฮา เวลาจับเจ็บเป็นมาน่ะหมู่เจ้า มันแบบหงุดหงิดในโต มันเฮ็ดหยังบ่ได้ มันหงุดหงิดนะคะ สาวสว่างเป็นช่วงหนึ่งคือแบบนั่งไห้เอาซื่อๆนี่หมู่เจ้า มันเฮ็ดยากเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายอย่าห่าง กินต่อก่อนทุกคนค่ะ รีบแล้วบาดนี้ ยังเวลาอีกบ่โดนแล้วนะคะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวสว่างจะต้องจบคลิปนี้ซะก่อนเนาะค่ะ สิขอตัวกินข้าวก่อนละบาดนี้ก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ขอตัวละค่ะ กินข้าวแล้วก็สิแซวหนีไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานแล้วนะคะ เพื่อสิได้รายได้เข้ามาซอยกันเนาะค่ะ ไว้พ้อกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สู่ผู้สู่คนค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ ฮักแพงทุกคนคือเก่าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ